คู่มวยที่แฟนมวยติดตาม กำลังจะมาถึงครับวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับผมพี่หลองกลับมาแล้วครับวันฉลองสจโต้งปราจีนหรือว่าวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับกลับมาเจอกับซีอุยสิงห์มาวินรองคู่เอกอาทิตย์นี้ครับ วันนี้รองสารคามมาเช็คฟิต วันฉลองที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ไปฟังพี่หลองพูดครับว่ามั่นใจขนาดไหนสวัสดีครับพี่หลองครับพี่โจสวัสดีครับผมโอ้โหคาด คาดตรงนี้เนี่ยคือเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ครับ ก็อุณหภูมิเลย
เป็นวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาครับผม
ครับ
อ๋อนี่เอามาคาดนะครับเพื่อใช้ใน
ครับ
เช็คในการร่างกาย
ระบบ
เช็ค
ระบบระบบอ่าชีพจร
ครับผม
นะครับผมเอาละครับเจอสิงห์มาวินซีอุยยังไงบ้างวันไฟนี้
ครับก็ดูเทปน้องชกอยู่ครับ ก็เป็นนักมวยที่ต่อยยากฝีมือเหมือนกันครับ แล้วก็รูปร่างน้องก็ดีครับ
เออ
แต่ก็ก็มีจุดจุดดีจุดเสียของน้องเหมือนกันครับ
ครับผมในการเตรียมตัวที่จะเจอน้องไฟนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ครับแล้ว ก็เจ็บตัวมาเป็นเดือนแล้วครับ ก็เสริมหลาย ๆ อย่างครับครับ
เน้นเน้นตรงไหนเป็นพิเศษไหม
ก็เน้นอยู่ครับ ก็วัดดวงด้วยแหละครับ ผมผมเป็นคนชอบวัดดวงครับ
วัดดวงด้วยคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด นอกจากฝีมือแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องมีดวงมาเสริมด้วย
ครับผม
ดูแล้วเนี่ย ซีอุยเนี่ยมีอะไรที่ที่เราคิดว่าเป็นอะไรที่เราน่ากลัว
ก็ฝีมือน้องเหมือนกันครับ ก็มีฝีมือก็ ไม่ประมาทน้องแล้วครับ เพราะว่าน้องก็เป็นนักมวยที่ รูปร่างดีแล้วก็ยังหนุ่มยังแน่นครับ ครับ แต่น้องก็อย่าประมาทผมเหมือนกัน
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ
อ้าวร้อยสิบเก้าปอนด์น้ำหนักน้ำหนักที่ถนัดเลยไหม
ก็สิบแปดสิบเก้าแล้วครับ
โอ้ประมาณนี้นะชกกลางวันน้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
กลางวัน ครับ ก็โอเคครับ ก็ซ้อมมานานน้ำหนักก็อยู่ตัวแล้วครับ
อ่าไปปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ปล่อยๆก็ห้าสิบแปดครับห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเกินเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เกินอยู่สี่โลครับอีก
สี่โล
ครับ
ห้าวันมีปัญหาไหม
ไม่มีครับไม่
ไม่มีปัญหาอะไร ไฟนี้บนบานอะไรบ้างไหมเพราะว่ามันแพ้มาสามสี่ไฟแล้วอ่ะ
บนบานหน่อยครับ บนบานวัดหลวงพ่อทำใจครับ ที่เชียงใหม่จะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยครับ แล้วก็ วัดไอ้หลวงพ่อโสธร สองวัดครับ
ครับผม
ให้ให้ผีจับยัดให้วันฉลองชนะหน่อยครับ
การซ้อมมีใครเป็นคู่ซ้อมคู่ปั้มบ้าง
ก็เยอะอยู่ครับค่ายมวยพีเคมวยดังๆเยอะครับก็ช่วยกันลุมจนไม่ไหวแล้วครับบ้า
ลุมลุมปั้มลุมลุมซ้อมด้วยเนาะ
ครับ
ไม่หวั่นไม่ไหวเลย
ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับมีใครบ้าง
ก็มีสจโต้งไปเกณฑ์ก็มาบอกว่าห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นแล้ว
แล้วก็ แอล เอส เอ็ม เจมห้า
เท่าไหร่ครับห้าหมื่นเป็นแสนหนึ่งแล้ว
ครับแล้วก็ยอดพระประแดงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นครับ
แสนหนึ่ง
แล้วก็กลุ่มสุดใจสามหมื่นครับ
สามหมื่นเป็นแสนห้า
ครับแล้วก็น้องที่ขายทุเรียนอยู่ใต้สองหมื่นครับ
สองหมื่นเป็นแสนหก
ครับก็แค่นี้ครับแล้วก็ลูกพี่ยังไม่ได้รวมลูกพี่ครับ
ลูกพี่เท่าไหร่ครับ
ลูกพี่ค่าต่ำไม่ต้องมีแสนแล้ววันฉลองครับ
โอ้ มาร่วมร่วมสามแสน
ครับก็อยากได้อาชีพอยู่ครับไม่ได้ชกนานห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนไม่ได้ชกมันมีผลต่อร่างกายไหม
ก็ไม่ครับผมก็อยู่ค่ายตลอดครับไปไปมามาอยู่ค่ายตลอดไม่ได้หยุดไปเลยก็ช่วยน้องปั้มช่วยอะไรครับ แล้วก็โควิดก็แวบไปแวบมาแต่แถวกรุงเทพแหละครับ เพราะบ้านที่ต่างจังหวัดไม่มีอยู่ครับ
มาฉลองครับดูเนื้อตัวน้องนิดนึงครับนี่ฮะโอ้โห นี่ฮะ แข็งปังเลยครับแข็งปังเลย โอ้โหเจ็บเลยฮะเจ็บ โอ้โหนี่นี่ยังไม่ได้เบ่งนะอ่ะเดี๋ยวดูแผ่นหลังนิดนึงดูนี่ฮะ นี่ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วนะครับนี่ฮะสภาพร่างกายนี่ถือว่าโอ้โหเราได้ชกน้ำหนักของตัวเองด้วยนะร้อยสิบร้อยสิบเก้าปอนด์
ครับก็ก็โอเคครับก็อายุก็เยอะแล้วก็ต่อยน้ำหนักรุ่นนี้
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ก็สามสามสามสี่ครับ
เอ้าสามสามสามสี่
ครับก็คนที่เล่นไว้นะครับว่าผมอายุสามแปดสามเก้านะครับก็เตรียมเสียเงินเลยนะครับ แม่งเล่นเล่นกันยันอายุผมทักมาเต็มเลยว่าอายุเท่าไหร่เล่นกันได้เสียสามแปดขึ้นสามเก้าขึ้นครับ
เอ้าปกติแล้วนี่ตกลงอายุเราเท่าไหร่
ครับสามสี่ครับสามสามครับ
สามสามสามสี่นะฮะไม่ถึงสามแปดนะ
ยัง
ยังชกได้อีกนานเลยใช่ไหม
ก็ดูไฟนี้ครับว่าเรายังมีแรงฮึดยังเป็นไปต่อไหมครับ
เออ
ครับแล้วก็ใจผมไม่อยากอยู่กับวงการมวยนานๆแล้วครับเพราะว่าอยู่ค่ายมวยพีเคตั้งแต่ตั้งต้นค่าย
ครับ
ครับตั้งแต่ลูกพี่ซื้อมาแรกๆครับ ครับ
มั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะแจ้งเกิดได้
ก็มั่นใจอยู่ครับก็ดูจุดเสียของน้องเหมือนกันครับแล้วก็ดูจุดเสียของตัวเองเหมือนกัน ก็วัดดวงครับผมไปเนี่ยครับ
เห็นว่าอาจารย์สุเทพมาติวติวหมัดให้
ก็อยากชนะ ครับ ก็เสริมหมัดไปเยอะหน่อย
เสริมหมัดด้วยใช่ไหม
ครับ
มีไหมหมัดเคว้งควายหมัดอะไรเนี่ยมีไหม
มันก็มีทุกอย่างแหละครับเอาไว้บนเวทีครับ
มีทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับ
เอาฝากถึงซีอุยหน่อยคู่ชกเรา
ครับก็ขอให้น้องออมให้พี่ให้พี่เกิดหน่อยแล้วกันนะครับ ครับผม
เอาฝากแฟนคลับฝากแฟนคลับหน่อยอ่ะทั่วประเทศเนี่ยแฟนคลับพีเคด้วย
ครับก็ฝากแฟนคลับพีเคให้กำลังใจผมเยอะนะครับก็แฟนพีเคด้วยแล้ว แล้วครับผมก็ตั้งใจให้เต็มที่ไฟนี้ครับ อยากชนะไฟนี้ต้องเอาชัยชนะครับผม
สวัสดีอีกรอบนึงครับผมพี่โจครับถึงเวลาที่น้องจะแจ้งเกิดหรือยัง
ถึงเวลาแล้วครับผมก็ตอนนี้วันฉลองร่างกายก็เต็มร้อยแล้วครับผมเพราะว่าช่วงโควิดน้องเขาไม่ได้หยุดไปไหนครับยังอยู่ช่วยน้องก็อยู่ที่นี่ครับผมก็อยากให้น้องก็แจ้งเกิดครับแพ้มาหลายไฟแล้วครับผมว่าดูไฟตั้งแต่ชกมาไฟนี้ร่างกายวันฉลองดีสุดที่สุดครับผม
แล้วกับคู่ชกซีอุยเป็นไง
ก็เราเสียเปรียบรูปร่างครับผมแล้วก็เสียเปรียบความหนุ่มนะครับผมแต่เราก็จะใช้ความสด ของเขาให้เป็นประโยชน์ครับเพื่อความชะล่าใจของเขาเราใช้ความเก่าของเรารอดักจังหวะครับผม
ใช้ความเก่านะ
ครับผม
เก่าเอาอยู่ไหม
น่าจะเอาอยู่ครับไฟนี้ครับ
เอาอยู่นะ
ก็ผมว่าสนุกครับคู่นี้ฝากแฟนคลับ พี เค และแฟนมวยทั่วประเทศนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับวันฉลองสจโต้งปราจีนด้วยนะครับผมเจอกับซีอุยสิงห์มาวินครับรับรองสนุกแน่ครับผม
เอาละครับ พี่โจบอกว่าเก๋าน่าจะเอาอยู่วันฉลองบอกว่าถึงเวลาที่จะกลับมา
เอาชัยชนะบ้างแล้วครับ
เอาชัยชนะบ้างครับเป็นอันว่าอาทิตย์นี้ไปติดตามชมติดตามเชียร์กันครับว่าวันฉลองจะกลับมากู้ศรัทธาแฟนมวยได้หรือไม่นะครับผมติดตามชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ